พี <ste> ่ดองมากกินเฟิร์น้่กันเด้อจ้าอู้หูยวดแสบเลยค่ะผักแก้มผักแก้มนะจ๊ะทุกคนอู้หูเฟิร์นบอกเลยเลว่าอร่อยมากคุณอะนี่อื้ือใหม่ก็ไม่เงือ บมดทักหดแล้วแบบง่ายง่ียงอานด็กินเบกแซ่มแซ่บตัวเนาะหมต้องอิ่นค้าทุกคนยันบ่อิ่มเนาะกินู้เดียว bay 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 มาเด้วจ้ากินน้ำกันตกแล้วครับมา้าถึงครับ สิ่งก็มักง่ายซะอืม งั้นกะปิมะกี้กะเมีบวกกัดเผ็ดแล้วหัวยังไม่ต้องเอิญดอกทุกคนติงงในเพื่อนที่มากินน้ำเบิร์นนน่ะ าอ,อะไรไห,นหนี่มีน้ำเหรอบอกเลยว่าอิมอ่มแฮ ยังอัจบร้ยงกั่ไในเด็อทุกคนเพราะว่าเขาบ่มีไม้เนาคามีไม้นี่เดี๋ยวนินก่อนเก็บนินก่อนซืเออืะ เน็วมาแล้วครับพี่น้องิ้นกอดเหมือนไงสิมึงไหมแปลกไห มากเลย ฝั่งไทยถ้วยเท่าไรแล้วทุกคนมินมาเนี่ยฝั่งไทยมีถ้วยเท่าไรหรือเปล่ฝั่งเราถ้วยเก่าสิบพันแล้วุ้งนีาฝั่งไทยถ้วยเท่าไหร่ประมาณร้อยร้อยปลายเนี่ย ห็นร่บบุปผิดได้คงจะเป็นเงินไทย cố sếp hết trà bằng nào măng cầu hô đỡ nó vẫn biết chấm này bình <coughs> <coughs> bưng ลายกินที่น้องกินเขาแล้วบอมนียมาเด้อ ăn à cứ như khó bé ba từ nói là một kéo kéo thơ mà bên nào.

บรรยากาศคึ้มฝนตกบรรยากาศนะทุกคนคือว่าในเนื้อยามีน้ำให้น้ำหน้าฝนตกฝนนินอนสุดท้าย

ทุกคนไปก็เดอ้อขอบใจได้หลายเด้อจ้าที่มารับชมซ่องอ่องสาวแล้วพาเพิินสนิวกินแล้วก็เพิินไปมวนไปเนาะขอบใจได้หลายเด้อจา้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ององ่องีนเดอ้อ